ขออนุโมทนา สมาคมสตรีนครเชียงใหม่ โดยการนำของท่านนายกสมาคมสตรีนครเชียงใหม่ คุณวรัญญาเลิศวรกิจพิพัฒน์ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาชิกองค์กรเครือข่ายช่างฟ้อนทุกท่าน ขออนุโมทนาสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันที่สองของงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล ประจำปีพุทธศักราช 2568 และวันนี้เป็นปีที่สองเช่นเดียวกัน ที่สมาคมสตรีนครเชียงใหม่คณะกรรมการ บริหารสมาชิกองค์กรเครือข่ายช่างฟ้อนทุกท่าน ได้สามัคคีพร้อมเพรียงกัน ในการเริ่มต้นสืบสานวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามคือการแห่สลุงหลวงเครื่องสักการะ บูชาเสาอินทขิลปีนี้เป็นปีที่สอง อย่างสวยงามยิ่งใหญ่ ทั้งนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้ดำริริเริ่มเพื่อให้เกิด การฟื้นฟู ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ในส่วนของวัดเจดีย์หลวง ก็พยายามที่จะฟื้นประเพณีทุกอย่าง ให้กลับมาให้อนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ได้ศึกษา ได้ต่อยอด เพราะว่าประเพณีหลายๆอย่างถ้าเราไม่ ฟื้นกลับมา ประเพณีนี้อีกต่อไปคนก็จะ ไม่รู้ข้อปฏิบัติหรือธรรมเนียมที่แท้จริง ว่างานใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร ทำแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร อย่างน้อยๆวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม คือสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายซึ่งเป็น คุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา ซึ่งเป็นผู้นำของครอบครัว ที่จะเป็นผู้เริ่มต้นปลูกฝังให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่มางานใส่ขันดอก ได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ สวยงามเป็นอัตลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่ ที่ แม้จังหวัดอื่นๆอยากจะทำอย่างจังหวัดเชียงใหม่ก็ทำไม่ได้ ที่บอกว่าทำไม่ได้ในที่นี้ เพราะว่าเสาหลักเมืองเชียงใหม่ หรือที่เราท่านทั้งหลายเรียกเสาอินทขิล ไม่ได้มีอยู่ทุกจังหวัด มีอยู่เพียงแค่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเดียว ที่เสาอินทขิลยังตั้งอยู่อย่างมั่นคง และประเพณีนี้ก็สืบทอดมาหลายร้อยปี มีวัฒนธรรม ที่ผสมผสานนับตั้งแต่ ประเพณีโบราณกัน ถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สืบทอดมาจนเจ้าเมือง ท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของการ ไหว้อินทขิล ท่านก็พยายามเชื่อมโยงหลักความเชื่อ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาไว้กับพระพุทธศาสนา ด้วยการอัญเชิญองค์พระพุทธรูป พระเจ้าอุ่มเมืองพระเจ้าแป๊คึดไปประดิษฐาน ไว้อยู่บนมณฑปของเสาอินทขิล มาเป็นเวลาหลายร้อยปี ทำให้การเชื่อมโยงความศรัทธา ระหว่างความเชื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามาปลูกฝังไว้กับพระพุทธศาสนาเพื่อให้เราท่านทั้งหลาย ได้เรียนรู้เมื่อมาปฏิบัติในการใส่ขันดอก อาตมาย้ำเสมอว่างานใส่ขันดอกเป็นงานสามัคคี ไม่ใช่งานของวัดเจดีย์หลวง เป็นงานของบ้านเมือง เพราะเสาอินทขิลวัดเจดีย์หลวงเพียงแค่ผู้รักษา เหมือนเราท่านทั้งหลายที่ พากันมารักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ฟื้นฟู หลายๆอย่างให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้ลูกหลานได้เรียนรู้ได้สืบต่อต่อยอด เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ปรารภไม่เยอะ แต่ก็อยากปรารภเยอะๆเพื่อให้เราท่านทั้งหลาย ได้พากันฟื้นฟู แม้แต่พิธีทางสงฆ์ ในแต่ละวัน ทุกปีก็จะนิมนต์พระมาสวดเจริญพระพุทธมนต์วันละ9 รูป แต่ปีนี้พยายามฟื้นขึ้นมาอีก นิมนต์วันละ15 รูป วันที่4ของงานนิมนต์เพิ่มเป็น28 รูป เพราะในตำนานคนเฒ่าบอกว่า โดยปกติจะนิมนต์พระมาสวดเท่าพระพุทธเจ้า28พระองค์ในแต่ละวัน แต่เนื่องด้วยพื้นที่ในอินทขิลจำกัด ปีนี้ก็ฟื้นวันละ15รูป วันที่4 28รูป ปีหน้าก็จะพยายามฟื้นให้ได้วันละ28รูป รวมแล้วจะมีพระมาเจริญพระพุทธมนต์อบรมสมโภช หลักบ้านหลักเมืองวันละ196รูป ถามว่าจังหวัดอื่นๆมีไหมไม่มี เพราะจังหวัดอื่นๆพระจะไปกราบไปไหว้เสาหลักบ้านหลักเมือง ไหว้ไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องของเทพเทวา เรื่องของความเชื่อผีสางนางไม้ แต่เสาหลักเมืองอินทขิลมีพระพุทธรูป พระเจ้าอุ่มเมืองประดิษฐานอยู่ พระสงฆ์จึงไปไหว้ไปบูชาไปสวดมนต์ไปนั่งภาวนาได้ นั่นคือวัฒนธรรมที่เชื่อมโยง เพื่อปลูกฝังให้เราท่านทั้งหลาย ที่ได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนผู้สร้างบ้านแปลงเมือง เอาหลักธรรมคำสอนไปเป็นหลักปฏิบัติ เหมือนอย่างเรามาไหว้เสาอินทขิลเรามาทำอะไร ในธรรมะก็คือเรามาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชน อันที่สองที่จะเกิดขึ้นเมื่อเรามาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชน ก็คือความรักความสามัคคี ของคนในครอบครัว ปู่ย่าตายายพ่อแม่ ลูกหลานพากันถือ ขันดอกไม้เข้าวัด แต่เนื่องด้วยเสาอินทขิลไม่เหมือนเสาหลักเมืองอื่นๆผู้หญิงขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปบนวิหารก็ไม่ได้ จะไปผูกผ้าเจ็ดสีก็ไม่ได้ ไม่เหมือนหลักบ้านหลักเมืองจังหวัดอื่นๆ ขึ้นไปผูกผ้าผูก เครื่องสักการะนานาชนิดได้ เมื่อขึ้นไม่ได้ก็บ่งบอกถึงความรักที่จะเกิดขึ้นระหว่างคนในครอบครัว แม่พาลูกพ่อพาภรรยาลูกหลานมา ภรรยาลูกผู้หญิงขึ้นไม่ได้ก็ให้สามี ขึ้นเป็นตัวแทนให้ลูกชายขึ้นไปไหว้แทนอย่างนี้เป็นต้นบ่งบอกถึงความรัก ที่จะเกิดขึ้น ความสามัคคีในครอบครัวจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมาใส่ขันดอกอย่ามาคนเดียวต้องเอาพ่อบ้านมาด้วย เอาลูกมาด้วยถ้ามีลูกชายนะจะเป็นการปลูกฝัง แต่ถ้าเราไปงานหลักเมืองจังหวัดอื่นๆเราจะเห็นไหมว่า มหรสพสมโภช นุ่งน้อยห่มน้อยเพื่อดึงดูดคนมาเที่ยวงาน แต่เสาหลักบ้านหลักเมืองเชียงใหม่ของเราเสาอินทขิลไม่มีนะนุ่งน้อยห่มน้อยขึ้นเวที ไม่มีนะเหล้ายาปลาปิ้ง ถ้าเป็นจังหวัดอื่นๆเราจะเห็น กว่าคนจะมางานหลักเมืองนี่ต้องมี วงดนตรีนุ่งน้อยห่มน้อย เพื่อดึงดูด แต่เสาอินทขิลหลักเมืองเชียงใหม่เราจะเห็นถึงความสวยงามอย่างที่ ทุกท่านแต่งชุดมาวันนี้ โดยท่านนายกพยายามที่จะ พาเราท่านทั้งหลายรักษาประเพณีอันดีงาม แล้วท่านก็ร่วมกับคณะกรรมการฟื้นฟูสลุงหลวง ก่อนขึ้นมานี้อาตมาก็ไปยืนดูว่าโอ้ปีนี้งามกว่าปีที่แล้วนะเนี่ย ปีหน้าสงสัยจะงามกว่านี้อีก อาจจะเป็นบายสี9ชั้น10ชั้น11ชั้น ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เป็นการปลูกฝัง เป็นการฟื้นประเพณีอันสวยงาม พูดนานไปเดี๋ยวโยมผู้สูงอายุทั้งหลายจะปวดแข้งปวดขาลุกไม่ขึ้น ก็ขออนุโมทนาจากนี้ไปก็รับพรโดยทั่วกันเด้อ ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง อ้าวเมื่อกี้เล่าไม่จบ อยากเล่าให้ฟังที่บอกว่าเสาหลักเมืองเชียงใหม่ หรือเสาอินทขิลพิเศษกว่าหลักเมืองเชียงใหม่ ของจังหวัดอื่นๆคืออะไร นอกจากมีพระพุทธรูป ตอบให้สั้นๆเลย เสาหลักเมืองของทุกจังหวัด ไม่สามารถขอน้ำสงฆ์พระราชทานได้ เอาง่ายๆสั้นๆเสาหลักเมืองทุกจังหวัด ไม่สามารถขอน้ำสงฆ์พระราชทานมาสงฆ์ได้ แต่มีแค่เสาอินทขิลหลักเมืองเชียงใหม่ที่เดียวที่ขอน้ำสงฆ์พระราชทานได้เพราะมีพระพุทธรูปพระเจ้าอุ่มเมือง นี่คือความเป็นพิเศษและปีนี้ได้ขอน้ำสงฆ์เป็นปีที่สอง พิเศษไปกว่านั้น หลักเมืองอื่นๆยังไม่เคยเกิดประวัติศาสตร์ แต่หลักเมืองเชียงใหม่ปีนี้ ในหลวงท่านทรงพระราชทานสวยดอกไม้ ที่ทรงจบด้วยพระองค์เองพระราชทานให้อัญเชิญมาถวายเมื่อวานเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเมืองล้านนา นี่คือความเป็นพิเศษของหลักเมืองเชียงใหม่เล่าจบแล้วหันหน้าไปทางโน้นถ่ายรูป
หันหน้าทางนี้ถ่ายรูป มีตังก่อนนะคะมีตังก่อน ตังก่อนมีตังก่อน โอ้ยังไม่ต้องหันนะ
ไม่ใช่ อีกคนจะถ่ายรูปหันไปทางโน้น
กลับมาใหม่หันกลับมาใหม่ ท่านถือไมค์ก่อนค่ะกลับมาใหม่อีกทีนึง
พ้นจากอีตังโนก่อนหันมา <laughs> นี่แหละทำให้ผู้สูงอายุปวดแข้งปวดขาหันไปหันมา <laughs> มันจะแผ่เมตตาก่อนหันมา จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อ้าวหันไปได้ที่นี่ไม่ได้หันกลับมาแล้ว <laughs> หันหน้าช่างกล้องจะไปถ่ายรูปเก็บไว้